คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะเมื่อกี้ตั้มต้องขอโทษขออภัยนะคะในไลฟ์สดเนาะเกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะคะมีสายเข้าเนาะแล้วก็ ตั้มบอกว่าจะต่อสูตรหางเดียวไปเลยแต่ว่าตั้มไปโดนใส่โทรศัพท์นะคะ มันกลับนะคะเพื่อนๆตั้มก็เลยมาอัดใหม่เนาะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ 25 เดือนมีนาคมปี 64 นะคะเพื่อนๆมีนาคมปี 64 วิ่งรูดตัวเดียวนะคะวิ่งรูดตัวเดียวเนาะ เพื่อนๆคะเรามาดูของวันที่ 22 กันก่อนนะคะสูตรหางเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะคะเพื่อนๆตามให้เลข 3 นะคะวิ่งรูดเลข 3 เนาะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งและรูดนะคะก็เข้าเนาะผลออก 319 นะคะแล้วก็ 73 นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่ เป็นสายวิ่งรูดนะคะก็เข้าเนาะส่วนเลขที่ตั้มเจาะไม่มีนะคะ37เนาะเพราะว่าเลข37 73อ่ะออกไปแล้วนะคะเพื่อนๆตั้มเลยไม่เจาะให้เนาะเข้าแต่เพื่อนๆที่วิ่งรูดนะคะแล้วเรามาตามกันต่อของวันที่25เลยนะคะสูตรหางเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะคะหวยลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆวิ่งรูดเลข4นะคะ มี 40 41 42 43 44 ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่าเนาะเลขเบิ้ลเพื่อนๆคะหวยลาวเบิ้ลติดกัน3งวดนะคะเพื่อนๆสังเกตเนาะ แล้วอาจจะไม่มีเลขเบิ้ลแล้วเนาะเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะเลขเบิ้ลเนาะแล้วก็มาเลยนะคะก็เบิ้ลติดกัน3งวดเพื่อนๆสังเกตนะคะแล้วก็อาจจะไม่มาแล้วเนาะเลขเบิ้ลแล้วก็ยังไม่ต้องตามเลขเบิ้ลนะคะ อันนี้ต้องเขียนกันไว้ให้เฉยๆเนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบนะคะแล้วก็มี6 4 6 4 7แล้วก็49นะคะต้องชอบตัวนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่นตัวเจาะนะคะที่สำคัญนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย